สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยครับผมหวยฮานอยสูตรแยกนะครับผมสีนอย วันที่ 1 เดือน 8 ปี 67 นะครับผม สวัสดีเดือนใหม่กันด้วยนะครับ สำหรับเมื่อวานนี้ครับผม เมื่อวานนี้เนาะเข้า ปกตินะครับผม86407นะผมให้0กับ1เนาะฟัน0 07นะตรงๆเลยเป็นตัวเน้นด้วยนะ ตรงๆเลยฟันถูกอีกนะ ฟัน0นะ ฟันถูกด้วยเข้าเป็นตัวเน้นด้วย ฮานอยพิเศษ151 08เนาะอ่ะก็ ฟันไม่ถูกน้อยนี่ฟันไม่ถูกแต่ว่าเข้าเป็นตัวเน้น1551จะเข้าเป็นตัวเน้นนะ1551เนาะ เฉพาะกิจนี่เข้าเด่น3ไหมฟัน3ออกมา32จอไม่เข้าเนาะ มาตามกันต่อครับผม ถ้าเมื่อวานนี้เฉพาะกิจเจาะเข้านะก็จะเข้า3น้อย เสียดายเนาะ มาตามกันต่อนะครับมาเริ่มจากฮานอยเฉพาะกิจ เฉพาะกิจนะครับวันนี้3กับ5 3กับ5นะครับ31 39 38 51 59 58 58ตัวกันนะครับผม30 50 36แล้วก็52ตัวฟันก็3 3นะครับมี31 39 36 31 39 38 59ครับผม51ก็จบไปแล้วครับผมสำหรับ เฉพาะกิจเนาะขอให้เข้าทั้งตัวเด่นแล้วก็ตัวเจาะ ต่อไปก็จะเป็นฮานอยพิเศษ พิเศษนะครับวันนี้ให้2กับ3 2กับ3 2 5ครับผม27 29ส่วน3นะครับ35 37แล้วก็39ตัวกันเนาะ26 36 28ครับผมแล้วก็24ตัวฟันก็คิดว่าน่าจะเป็น2 25 27 29 39ขอให้2มาครับผม25 27 29 39นะครับ สำหรับฮานอยพิเศษเนาะก็ จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยครับผม นอยต่อไปนะครับผม2นะครับผม2กับ1นะปกติเนาะ2กับ1 28 28 27 29ครับผม17 18 19เนาะ ในส่วนของตัวกันก็จะมี20 10 26แล้วก็24วันที่1 1เดือน8 1เดือน7เดือน8เนาะ1เดือน8 6 7หลงวันละ ก็จบไปแล้วครับผมสำหรับปกติเนาะต่อไป น้อยต่อไปนะครับ ก็จะเป็น หวยฮานอย VIP เด่นวันนี้ วันนี้ครับผม5กับ7นะ5กับ7ก็จะมี59ครับผม59 52 53 79 72แล้วก็73ตัวกันก็จะมี50 70 54ครับผมแล้วก็74พี่ท่านใดทุนเยอะนะจับ51แล้วก็71ด้วยนะ ถ้าทุนเยอะนะ5171นะ ถ้าไม่เยอะก็ไม่ต้องจับก็ได้ครับผม ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับผม59 52 53 7 7 9นะ73ทุกตัวเลยครับผม ทุกตัวเลย6หางครับผม59 52 53 79 72 73ตัวฟันเนาะคิดว่า5มา คิดว่า5นะครับผมนะ ลองดู วันนี้เดือนใหม่ จะมาไหมจะเข้าไหม สำหรับแนวทางหวยฮานอยก็จบไปแล้วครับผมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ